อ่ะ ต่อนะครับ ว่าหันเบิดไปอัปโหลดนะครับ ความจำเต็มไปอัปโหลด เอาใหม่อีกครับ ระวังยากจักหน่อย อึบ โอ้ เสียด เสียดตอ ลังหนากอ <laughs> พอระวังยากนี่ครับ มันเป็นบ่กว้างแฮง โอ้ ยันกับตอ ต้องถอยหาท่าเขาครับ ขนนก ก็ต้องเฮ็ดทางพี้ให้แปนก่อนนะครับ ก็จั่งไปไล่มาทางไกลบัด เออ พาไปได้บ่ อึช เออ ติดตอ โอ้ ตอ มันบ่เห็นนะ โอ้ เออ ดันไป เออ ไปสุดพุ้นก็บ่ได้ ไปต่อบ่ได้นะครับ หาง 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 ระวังทั้งหางทั้งหัว เออ ลูบไว้ เออ ลูบไว้ โอ้ โอ้ นั่น เรียบร้อย เอาคือสิเต็มไว หากันในทีเดียว โอ้ย หาก็อัปโหลดแล้ว แจ้งเตือนว่าเต็มอีกแล้วครับ หาก็ได้ 2 นาที โอ้ย สิลองอัดเบิ่งจนมันตัดไปเองนะครับ มันแจ้งว่าเต็มแล้ว ว่าหันยังได้ 9 นาทีอยู่ บาดนี้ 2 นาทีก็ว่าเต็มแล้วนะครับ อ้าย เออ ปรับไปนำเลย พอสุดท้ายก็ปรับนะครับ ควายหนูซั่นบ่ มันหกจนมีฮูหนู เนี่ย ต้องอ่านหลายช็อตแฮง <laughs> ปื๊ด เนี่ย นี่ ปรับทีไปนำเลย เออ ก็มีเอฟซีรุ่นน้อยนะครับ บอกว่า ผมละได้เบิ่งแต่อันคลิปรถไถตัวเก่าว่าซั่น บ่ถ่ายลงจักเทื่อครับ มื้อนี้เฮาก็ได้โอกาสนะครับ เฮาก็ได้โอกาสถ่าย เออ เออ ถอนตอบ่ นี่ครับ มันบ่เรียบนะครับ เดี๋ยวก็สิเกลี่ยๆ นะครับ เอาหญ้าออกแล้วก็ปรับจักหน่อยนะครับ ควายหนูอีกมันหกหลาย อ่ะ ได้ร่องได้รอย ได้ทางไปแล้วก็สิเอาทางไกลครับบัดนี้ กระเบื้องแตกก็สิเอามาเลยนะครับ น่าสิเข้ามาช่องนี้แหละครับ เออ เดี๋ยวเอาเลย เอาไปนู่นเลย แตกเป็นเศษเลยครับ มันถามว่าเอาไว้ไหม ว่าซั่น มันแตกแล้วครับ ปื๊ด นี่ เห็นทางไปแล้ว โอ้ งัดจักหน่อย หลังคา โอ้ เสียงเหยียบ เสียงเหยียบกระเบื้องครับ ปื๊ด นี่ โอ้ สวย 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 ตัวนี้สวยเลยวงนี้ อ่ะ ปองนี่ครับบัด ระวังแต่อาคารข้างหลังหั่นละ เออ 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 โอ้ย โอ้ย เอา หันมา หันมา โอ้ ตัวนี้ก็พอเบิ่งแล้วครับ พออันนี้ออกแล้ว ก็บ่ต้องย้านไฟแฮงบัดนี้ ส่ำนี้ก็พอไปพอมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็สิมีการปรับจักหน่อย ไงเด้อบัด <coughs> เอาเหง้ามานำ เอาต้นไม้หักมานำบัดรอบนี้ ยิงมาเลย โอ้ย ยาวไปเลย ไป บ่ ตีโค้งไปเลย ไปนำบ่ ตอนแรกมาก็ลืมเบิ่งเวลา เริ่มตอนจักโมงนะครับ ประมาณบ่าย 2 ครึ่งประมาณนี้ ส่งถึงที่ มีหญ้าคานี่ครับ บ่ยอมออก บ่มา เดี๋ยวจักหน่อยก็สิตัดแล้วนะครับ คิดว่าได้ 9 นาทีนี่ เต็มความจุของเครื่องแล้วนะครับ ความจำสิเต็มแล้ว ไปไล่มาใหม่ ฮะ มาได้บ่ เอาออกพี่ เออ ตอ เจอตอ นี่ครับ
ขอกระสอบปูนนั้นครับ จะไป
ยังเกาะ
จะเอากระสอบปูนไปทำฟาร์ม
ไปพ่อไป เออ ระวังแก้วเด้อ ระวังเศษแก้วเด้อ คอยย่าง ลูบไปนำเลย นี่ ตอนนี้บ่เตือน เซาเตือนแล้วนะครับ เตือนมาพักหนึ่งละ เฮาบ่หยุดถ่าย ตอนนี้ได้มาประมาณ 11 นาทีนะครับ เฮาก็สิถ่ายไป อาจสิถ่ายไปจนตัดไปเลยนะครับ อัดคลิป อัดคลิป อ๋อ นี่ครับ สิลูบยาวๆ มาเลยครับบัด แต่ว่าหญ้าคาบ่ค่อยมานะครับ เออ น้อยๆ เอาออกเลย อ้าย ยิงยาวๆ อืด โอ้ สวยลูกนี้ อ้าย เก็บ เก็บไปทำไม อ้าย ตีโค้ง บ่โค้งก็เอาไว้หั่นซะก่อน นี่นะครับ หญ้าคาพวกนี้ อู้ เออ ดันไปนำเลย บุ้ย